สวัสดีครับมื้อนี้ น็อคแนวนะครับนี่ คลอดแล้ว กล้วยอบ กล้วยตากอบน้ำผึ้ง คือเฮาไปตาก จนได้ที่นะครับแล้วก็ เอามาเขา เอามาทาน้ำผึ้งแล้วก็เขาเตาอบ เพื่อให้น้ำผึ้งซึมเข้าไปในเนื้อกล้วยครับ รสชาติสิ สิเลย ครับสนใจสั่งซื้อได้นะครับ ผมขายบ่แพงครับอันนี้แพ็ค ครึ่งโล ถ้าเป็นแพ็ค กิโลนึงนี่ผมขายอยู่ประมาณ10 ขีดครับประมาณนั้นครับก็มาจากสวนเลย น้ำผึ้งเบิดครับแม่บ้านเลยใส่ให้ไปซื้อน้ำผึ้งน้ำพ่อค้าเพราะว่าน้ำผึ้ง เบิดแล้ว <laughs> ขายดีขายดี เว้ยไปซื้อ น้ำผึ้งครับก็ บ่เต็มขวดครับ พ่อค้าเพิ่น ไอ้คนก็สนิทกันอยู่เพิ่นก็เลย ปกติก็ขายกันอยู่ที่ ขวดละ150แต่ว่าบ่เต็มขวด เพิ่นก็เลยลดให้ เพิ่นขายให้ เอาขวดละ50ผมก็จกเงินจ่าย แล้วก็จ่ายกันแบบจ๊ะๆ จ่ายแบบให้เห็นเต็มตา มาหาว่าผมมัน โกงค่าน้ำผึ้งได้จังใด เพิ่นก็บอกว่าขวดละ50ผมก็จกเงินจ่ายไป ก็50 บาทก็ถูกต้องเลย50 บาท โกงบ่งใดนี่พ่อค้า บ่เข้าใจเลย ขายของจังใด ครับก็เฮ็ด กล้วยตากอบน้ำผึ้งนะครับก็ เฮ็ดไอ้ขายแหน่ ไปแจกให้ญาติพี่น้อง ทั้งสุรินทร์ พอดีเมียอันแม่บ้านผมไป งานกฐินครับเพิ่นเลย ปีนี้บ่มีเงินพาเพิ่นไปดอก เพิ่นก็เลยอัน ติดรถของอัน คน สุรินทร์แหละเพิ่นก็มาแต่งงานอยู่ทางแถวนี้เพิ่นก็เลยชวนกันไป งานกฐิน ก็เลยเอากล้วยอบน้ำผึ้งไปฝากทางญาติผู้นำ กินแน่ขายแน่ กำไรนิดหน่อย ครับก็ ช่วง เมียบ่อยู่นะครับแม่บ้านบ่อยู่นะครับ ก็ เฮาก็คิดว่าเฮาสิเฮ็ดอิหยังดีมื้อนี้ เฮ็ดหยังม่วนๆบ่ แม่บ้านก็บ่อยู่ พอดีครับ แม่ไม้ ผัวปะ บ้านอยู่ถัดกันไป สองหลังครับ เพิ่นก็ ย่างขึ้นมาบัดนี้ มาถามอ้าย มื้อนี้ก็ว่างบ่ หนูเหงาหนูอยาก ไปเที่ยวไปกินไปดื่ม เพิ่นก็เป็นหมายมานานนะครับ เพิ่นก็อยากไปเที่ยวผม ด้วยความเป็นลูกผู้ชายเนาะเฮาก็ ตัดสินใจตอบไปแบบบ่ได้คิดเลย ว่างเบิดคืนครับ เพิ่นก็เลยว่า เออพอดีถ้าว่าง ให้หนู ฝากลูกแหน่ลูกแฝดน้ำฝนกับน้ำใส หนูสิไปเที่ยวกับเพื่อนหนุ่ม โอ้ ก็นึกว่ามันชวนเฮาสิได้ ฝากให้เลี้ยงลูก ถ้า เด็กน้อยมันหิวนมก็ไปส่งนมให้กินเด้อ ถ้าเขานอนบ่หลับก็ เว้านิทานให้ฟังจักเรื่องสองเรื่องแหน่เพิ่นว่าโอ้ย สรุปพี่น้องเอ้ย เลี้ยงเด็กน้อยอยู่เบิดคืน เว้านิทานจนเมื่อย ครับก็สำหรับ พูดไปเรื่อยตามสไตล์ผู้ชายไร้สาระนะครับก็ได้เดินทางมาฮอด EP ที่16แล้ว ครับก็มาถึง ช่วง คำถามด่วนจีไปรษณีย์จ๋า ประจำเช่นเคยของรายการ ครับ คำถามก็มีว่า เสือลายพาดกร แล้วสิงโต ลายอะไร <laughs> ครับให้เวลาเหมือนเดิม5 วิ 5 4 3 2 1 0หมดเวลา ตอบได้ไหมครับ เสือลายพาดกร ส่วนสิงโต ลายอ่อน <laughs> ครับ ก็ มาถึงช่วงสุดท้าย ของรายการนะครับก็เป็นคำคมนะครับ คำคมของมื้อนี้มีอยู่ว่า ผู้หญิง ที่เฮ็ดให้ผู้ชายหลงได้ ก็คือผู้หญิงที่ บอกทางผิด สมมุติทางเขาสิไปซ้ายบอกขวา นี่แหละครับผู้หญิงที่เฮ็ดให้ผู้ชายหลง โอเค สำหรับ EP นี้ก็ ขอลาไปก่อนครับฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นแรงใจ เฮ็ดช่องต่อไปเด้อครับ